สวัสดีครับ <coughs> วันนี้กลับมากับ SKCC Warm Up Tournament นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างในรอบชิงระหว่าง XGR Gang Rocket นะครับ เจอกับ VR Vita Rider ครับ Vita Rider อยู่ในฝั่ง Blue นะครับ แล้วก็ GR อยู่ฝั่ง Purple นะครับ ตอนนี้มีการรับตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่ง Vita Rider มีการหยิบนิลีครับไอ้บิทแข้ง วี่หรือว่าแล้วแต่คนจะเรียกนะฮะเซตแล้วก็ทิสนานะครับ ส่วน ฝั่ง XGR เนี่ยมีการเลือกเทสแซก จาวาแล้วก็ โอเลนาแล้วเป็น มิดฟอร์จูนนะครับตัวสุดท้าย โดยผู้เล่นนะครับฝั่งทาง Vita Rider ครับไค MP เล่นนิเดลีนะครับโอจามาจิกเล่นบิทแข้งครับ ใบตีครับเล่น วีครับโฮลี่สเต็งเล่นเซต และอาร์ทา ARTH เล่นทิสนาครับส่วนฝั่ง XGR ครับ จากมอยเล่นเทสนะครับ ฟูฟี่เล่นแซกครับ จาวาเล่น โดย Xbox 360 นะครับเอ็นนูเล่นโอเลนาแต่ตอนนี้มีการ เข้ามา invade ป่าครับยังไม่รู้ว่าฝั่งนี้เห็นหรือเปล่าแต่ฝั่งนี้มีการปักหวาดไว้สำหรับไวต้าไรเดอร์เห็นมีการแซก warp จาวาน warp กลับแต่ยังไม่กลับนะฮะฝั่งนี้เหมือนจะรู้ตัวก็เลย invade คืนนะครับ กลายเป็นการ invade กันเลยนะเหมือนจะ warp แล้วก็ warp กลับไปเรียบร้อยแล้วสำหรับจาวานกลับไปคนแรกอะส่วนฝั่งนี้ยังอยู่ invade อยู่ฝั่งนี้มีวาดเห็นเหมือนกันนะกลายเป็นการ invade สลับกันทั้งนั้นนะ ฝั่งนี้ก็วาดเอาไว้อยู่อะ ในการ invade lane ในช่วงต้นเกมสลับกันนะครับ ก็คงยังไม่มีผลเสียอะไรแต่ carry น่าจะเดินกลับเลนได้ช้ากว่าแล้วจาวานมารออยู่เลนบนแล้ว กดเดมาเซียน standard จะแย่งได้ไม่ได้ครับยังเป็นวายที่ลาดไม่ได้แล้วก็เดินกลับไปเลยทิ้งเศษซากอ้อยของ minion ทิ้งไว้ส่วนฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะมีการโยกย้ายเดินกลับเลนนะผ่านกันตรงกลางนู้นฝั่งนี้เดินมาถึงไวกว่าครับเพราะว่าใกล้เลนนะ เลนบนกันเจอกันระหว่างนิเดลีครับเจอกับจาวานะเลนกลางเป็นเซตเจอโอเรียนาเลนล่างเป็นบิทแข้งคู่กับทิสนาเจอกับมิดฟอร์จูและเทสนะครับกำลังเดินกับไม่มีการไปปักหวาด รอไว้ก่อนเลยพูดอย่างกับรู้ล่วงหน้าส่วนวีกลับไปเอาบูเช่นเดียวแซกครับ เดินกลับมาอย่างนี้จะได้โดนข่มมานะเพราะ last shot แย่ไปถึง6มีการ hook เข้ามายังยิงแต่ต้นเกมมีการกระโดด rocket jump ไปแต่ทำอะไรไม่ได้มีการยิง slow และยิงถึงก็แฟดหนีเสียแฟดไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเลนล่างมิดฟอร์จูน แต่เลเวลยังคงนำอยู่นะครับ เพราะฝั่งนี้ต้องเรียกเข้าเลนช้ามี CS ก็ดีกว่าเยอะแซกมีการมาด้อมๆมองๆตรงกลางฮะ ง้างไปแล้ว Elastic Slingshot เลงมุมยังง้างอยู่แล้วก็ไม่ดีเลย เลนบนคงไม่มีอะไรเป็นการหลอยแต่ ออกเป็น Quartz Armor ก่อนอันแรกเอาไว้กันจาวาน Dragon Strike เอาลูกบอลไปคึงหน้าก็เจ็บๆกันไปสำหรับเซตในช่วงต้นเกม ส่วนเลนล่างก็จะโดนกดหนักนะฮะ เทสหยิบ spell เป็น Ignite เลยนะครับเอามากดในช่วงต้นเกมอะ กะว่าจะฆ่าอย่างเดียวกันเลยทีเดียว CS ยังใกล้เคียงกันอยู่8-11ครับ อาจจะเป็นเข้าเลนช้าอะไร CS ต่างกันอยู่3ตัว เลนกลางเป็นโอเรียนาให้ทำได้ดีกว่าช่วงต้นเกมซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะแซกดอมๆมองเดินไปเลนบนส่วนวายมายืนจ้องที่เลนกลางมาตีเวทธรรมดา เลนล่างมีการยิง slow กันมาปกติ มีการหยิบ Make It Rain มาเป็น skill แรกแล้วเป็น Double Up เป็น skill ที่2นะครับ วายก็ยังคงฟาร์มป่าอยู่ส่วนแซกมาโกง Electric Slingshot ไปว้าวอะโดนป้อมยิงฟรีไปหนึ่งทีแล้วก็กลับไปอะ เลนบนรู้สึกจะเป็นจาวาที่กดนิเดลีอยู่นะครับ กดถึงหน้าป้อมเลยทีเดียว นี่แต่นิเดลีน่าจะเป็น ก็เป็นตัวที่มีการ sustain สูงโดนนี้โดนดันคืนเข้ามาครับ CS เรียกว่าใกล้เคียงกันมากอะ ส่วนฝั่งนี้เจอแซกที่เดินมาก็เจอหวาดเหมือนจะรู้ว่ามีหวาดแต่เขายังคง เดินอยู่ในป่าแล้วก็โดดไปจะหวังเจ้าโกเลมมันไม่มี ส่วนฝั่งนี้ก็ยังคงฟาร์มอยู่อะแซกยังมีการเดินเกมที่ดีกว่าวายช่วงต้นเกมอะที่ยังไม่โผล่มาในเลนเลย เลนล่างมีการโยนตะเกียงมาถามหาเช็คเรตติ้งอะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังคงเป็นการ rush minion แข่งกันเป็นปกติเลนกลางการกดอย่างหนักครับ น่าจะเป็นเลนที่มีการบวกที่สนุกสุดแล้ว แต่ว่าคู่เลนล่างนี่เราเรียกว่าเป็นคู่ที่ฉาบฉวยทั้งคู่อะมีเทสที่มีเดซเซนเทนนะ ที่ว่าเป็นการดึงโอ้โหฟาดหน้าไปอะติด skill passive ของ skill เฟที่ up นำมาด้วยอะ ส่วนบิ๊กแข้งก็มี skill hook เหมือนกันนะครับทำให้ เลนนี้ต้องเรียกว่า Rocket Grab ไปโดน creep เต็มๆอะแล้วเดนเทนมาโดนเต็มๆเหมือนกันกด rocket jump หนีออกมาแล้วบิ๊กแข้งอยู่กลางวงโดน ignite ไปก่อนแล้วแฟดเนี้ยมาเฮ้ยอะไรได้ไหมโดน ignite เผาตายไป ในล่าง first blood ตรงเป็นของเทสที่กด Ignite ใส่บิดแข็งล่วงไว้นะครับ แซกก็ยังคงฟาร์มต่อไปอะส่วนวีเดินขึ้นไปเช็คเรตติ้งด้านบนแล้วชาร์จเข้าไปต่อยครับ ต่อยครับช็อตนี้เกาะแตกไปแล้วครับโดนยังแฟดหนีแฟดตามแล้วต่อยตายเรียบร้อยแล้วบนเป็นวีได้ฆ่าคิวจาวายไปหลังจากเลนล่างตายทำให้โดนกดเข้ามาในป้อม CS เริ่มต่างกันถึง14ตัวแล้วครับเลนล่างเริ่มจะเห็นผลจากการที่ support คู่ support ตายไปนะส่วนเลนกลางโอเลน่าหนีกลับบ้านไปแล้วฮะออกเป็น Chalice of Harmony มาเป็นชิ้นแรกครับ ต้องดู skill วี่เลยนะฮะ Vault Breaker Death Bow อะไรพวกนี้ การโดนกด minion เข้าป้อมอย่างนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าทำให้ลาดยากนะครับถึงก็กระโดด rocket jump ลาด minion กันเลยทีเดียว มิสฟอร์จูน warp กลับไปแล้วครับแต่มินเนี่ย CS ต่างกันเยอะมากฮะส่วนเลนกลาง ไม่มีอะไรยังเป็นการตอดกันไปเรื่อยๆตอนนี้โอ้โหขึ้นมาเป็น BF ซอสชิ้นแรกเลยภายในเวลาที่แค่7 นาทีเท่านั้นนะ แล้วแซกเข้ามาโกงตรงกลางอีกแล้วยังคงจะโกงแล้วโดด Elastic Slingshot ถึงกับ สลับร่างวิญญาณกันเลย Shadow แหละ มันชื่ออะไร Living Shadow ครับหนีออกมา เนี่ยลีกด teleport ขึ้นไปเลนบนครับไปช่วยวีครับแล้วก็เลนบนซัดกัน จาวันยังไม่รู้ปลาหอกเข้ามาเต็มเต็มฮะ รู้สึกจะเต็มคีย์แล้วเมื่อกี้มีการต่อยวอลเบเกอร์ไป เกาะแตกไปเรียบร้อยเป็น2-1แล้วยังซัดอยู่ครับ ส่วนเลนล่างไม่มีอะไรฮะหรือเปล่าฮุกมาแล้วยิงมาเต็มเต็มเทสอะยังคงยิงอยู่ยังคงยิงอยู่เดซเซนเทนไม่โดนนะแล้วรู้สึกจะโดนไล่แทนแล้วด้วยความที่มันมี BS แล้วก็โดดเข้าไปกด barrier แล้วยิงยังไม่ ต่อยไปเรียบร้อยแลกคู่ แต่เป็นการแลก AD กับ carry นั่นไอ AD กับ support นะครับไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่แล้วยังยิง double up ไล่ยิงอยู่ยังไล่ยิงอยู่ยังไล่ยิงอยู่แต่ดีแข็งมีความเร็วกดแว้นหนีไปเรียบร้อยแล้วบินมาแซกมากด หมัดยังยืดตายไปกลายเป็นเลนล่างตายไป2ศพแล้วเทสศพเดียวนะครับ CS ก็ยังคงไหลนำไปเรื่อยๆเนื่องจากการตายนะครับ ส่วนรู้สึกวี่จะมาย้ำเลนบนอยู่บ่อยครั้งซึ่งตอนนี้เขาไม่หวานแล้วฮะ การโดน แซกกลับมาเลนกลางมายืนค้ำเลนให้โอเลียน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเลียน่ากลับบ้านไปแล้วรู้จะโดนตอดเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะทางที่ CS นำอยู่แล้วโดดกันต่อหน้าต่อตาเดินผ่านไปแบบไม่สนใจอะไรเลย โอ้โหมีการเอาหวาดมาวางไว้ตอนไหนไม่ทราบนะฮะ ไม่ขึ้นสัญลักษณ์ใน map ด้วยนะฮะเนี่ยฮะมันมีไหมไม่มีนะมันมีหวาด บีก็เก็บบูมาส่วนบูฝั่งนี้น่าจะ trade ให้โอเลน่านะครับไม่มีอะไรผิดพลาดเซตเป็นตัวที่ไม่ต้องใช้บูอยู่แล้วนะฮะ แต่รู้สึกเลนล่างจะโดนกดและ CS จะต่างกันเยอะมากอยู่นะครับ การกดเข้าป้อมนี่มีผลมากแล้ว ขึ้นมาเป็น Vampiric Scepter เตรียมขึ้น Bloodthirster ครับหวาดมีการหวาดในตำแหน่งเดียวกันนะส่วน ต้องเรียกว่าเทสมี Philosopher's Stone ส่วนวิดแข้งพยายามจะออก Sightstone เป็นอันแรกครับ Philosopher's Stone นี้ช่วยเด้งตังค์ทำให้ตัว support อยู่ได้ง่ายขึ้นนะฮะ แซกเดินมาเลนล่างอีกแล้วพร้อม red buff นะครับ ถอดนี้ช่อแววจะมีศพนะครับ ยังไม่รู้ยังคงไม่รู้ฝั่งนี้มี vision เคลียร์อยู่แล้ว Death Sentence ก็ไปเต็มๆแล้วแซกเลเดอะบล็อกมาแซกกระโดดเข้ามาแฟดหนีก็ยังไม่รอด แฟดตามยิงไป double up ล่วงฮะแล้วมีแข้งตามมายังอยู่กลางวงล้อมาเรียบร้อยฮะเกาะก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เป็น kill ของมิดฟอร์จูนและเทสครับทำให้สกอร์ตอนนี้เป็น2-5เลนล่างโดนยับมากครับตอนนี้5ศพเกิดจากเลนล่างนะครับของฝั่ง วิต้าไรเดอร์ครับ จาวานที่โดนยับตอนนี้พยายามออก น่าจะออกเป็น Brutalizer ครับอันแรก แล้วมีการเอา ดะมังกรครับหลังจากที่เลนล่างตายไปทำให้ทางสะดวกครับก็ไม่มีใครไปดู น่าจะรู้แหละครับเพราะส่วนใหญ่เวลาเลนล่างตายเนี่ยก็จะไปหันไปหามังกรทันทีครับ แล้วเลนกลางกลับมาไม่ทันนะรู้สึกจาวานจะล้วงมาข้างหลังแล้ววอลเบเกอร์ตามไปไล่ตีครับ ยังไม่มีอะไรมีการกด Command Q ให้ ยังแว้นยังแว้นยังหิวยังหิว น่าจะเป็นการ dive ของจาวานที่เดินมาจากเลนบน dive เข้าไปที่ใส่เซตเต็มๆนะฮะก็ Command Shockwave ไม่ได้ใช้ด้วยฮะแต่มีการใช้ Cataclysm ของจาวานไปฮะ จาวานเอาเป็น Brutalizer ครับ ส่วนเลนบน นี่เลียวเป็น Giant Belt ชิ้นแรกเลยครับ เอามา sustain ในเลนเหรออาจจะน่าจะเป็นอย่างนั้น ต้องดูว่าดีเลจะเล่นสาย bruiser tank ฮะน่าจะออกเป็นอย่างนั้น ส่วนเลนล่างก็โดนกด CS เรียกว่ายับจะครึ่งหนึ่งเกินร้อย hook มาไม่โดนนะล็อกกี้แกบว่าวแล้วยิง double up มาโคตรเจ็บอะ แล้ว Death Sentence ก็มากระโดดเปออกไปแล้วบินหนีโดน double up ชิงตายไป2ตัวอย่างสวยงามอะ เดินเป็นมุมแล้วก็เกี่ยว อะไรนะ เกี่ยว Dark Passage หนีออกจากระยะป้อมไปฮะ เลนกลางมีการปาดเข้ามาแล้ว Ignite ใส่ลงไปเอ็ดมาร์กแตกกระจายแล้วกดแฟดหนีเลดบอลไปทำอะไรไม่ได้บูเซลตัวแตกกระจายเละเทะ ก็นั่งเก็บเยลลี่ของตัวเองฟื้นเลือดขึ้นมาแล้วบูอัพก็ถูกถ่ายให้เซตนะ ไม่มีผลมากมีการสูบลูกโป่งตัวเองได้ส่วนโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มันเยอะมากอะมันเยอะมาก สำหรับ กับดักของนิดาลีนะครับ ส่วนเลนล่างนั่นเรียกว่าโดนยำจนเละคาเลนเลย Elastic Slingshot มา ใครได้วะ ใครได้ไม่รู้แต่มันหิวมันวอนมากโดน Rocket Grab มาเหมือนมึงมาทำไมตรงนี้มึงอยู่ทำไมโดนโอ้โหใส่ไปเต็มๆอะ ulti แล้วแยกเป็นตัวคง ถ่ายให้ดิตาน่าแล้วก็ตีก็ชิวเอาแล้วทางไงมันบิดแข้งได้ทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ลงทุนใช้อาซาแบตเตอรี่ครับ แต่คนคิวเป็นบิดแข้งทั้งนั้นนะ ไอ้บิดแข้งคิวไป2นะครับ เลนล่างมีวี่มาคอยประคองเลนแทนนะ เนื่องจากเลนล่างโดนยับแบบโอ้โห CS ตะข่างขาดร้อยและคิวต้องเรียกว่า มิดฟอร์จูนเฟสสุดๆนะ Rocket Grab ไปว้าวครับส่วนเลนกลางก็หลังจากได้ blue buff มาไม่น่ามีอะไรหูโดนตอดเจ็บเหลือเกินนะมีเดลิลี่ร้านล็อตโผล่เข้ามาแล้ว ส่วนนี้วอลเบเกอร์กลับไปแล้วโอ้โหมีการยืนหัวเราะกันเลยทีเดียวอะ เลนบนหลังจากเอา Vampiric Scepter ก็น่าจะทำให้จาวายืนเลนอย่างง่ายนะแบบชิวๆหน้าด้านๆนะ เลนล่างโดนอีกแล้วเดซเซนเทนเฉียวหลังไปฮะ โอ้โห แค่วิ่งไปดูโกเลมนิดเดียวอะ AD ตัวเองเกือบตายอะ ที่แรกที่ทิศนาขึ้นเป็นดีวอเตอร์คาลานนะฮะอ่ะ ต้องเรียกว่าพยายามจะออก Blade of Ruined King อะเป็นไอเทมราคาถูกก็ไม่ได้แพงมากราคา1,400ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Rocket Grab มาโดนเต็มๆแต่ช็อตนี้มันไม่น่าแล้วโอ้มันโดนยิงสวนแต่มันแรงมากเฟเกี่ยวถอยไปแล้ว Rocket Jump ไปเจอเดอะบล็อกติดเต็มๆแล้ว Bullet Time โอ้โหหน้าไหม้คาที่ไปเลย เหมือนจะมาเอาคืนครับวอล สำหรับวี่นะฮะมายืน stand อยู่เลนแล้วโอ้โหเมื่อกี้มันไม่โดนได้ไงเนี่ยมันไปอยู่ระหว่างตรงกลางสองตัวนี้ เลนล่างมีการบวกดูเดือดมีการโยนถามทางบาร์ให้เสร็จแล้วแซกมันเดินมาแล้วมันอ้อมมาแล้วมัน Elastic Slingshot โดนเต็มเต็มไม่โดนนะมีการมันเองยื่นแล้ววีตกอยู่กลางวงแล้วบิดแข็งหลักเพื่อนแบบซาวเตอรี่ครับไม่ได้ช่วยอะไรครับล่วงไปเรียบร้อยแต่จะแลกได้ไหมแลกเทสลงไปไม่ได้ครับ red buff ไม่เพียงพอแล้วป้อมก็แตกไปในทันทีฮะ ส่วนบิ๊กแข้งก็หนีกลับบ้านไปฮะ ต้องเรียกว่ากดกันทุกเลนเลยทีเดียวฮะส่วนตอนนี้ขึ้นมาเป็นชีนนะครับสมกับนิเดลียืนอ้อมแล้วรอโอ้โหยิงมันขี้หน้าไม่ double up กระโดดหนีแต่ว่าแฟดตามไปยิงตายคาที่ไปเลยครับ โอ้โห godlike ไปแล้ว 7-0 นะสำหรับ มิดฟอร์จูน ต้องเรียกว่ามิดฟอร์จูนเป็นมากแล้วนี้เข้าไปปาดในป้อมตายคู่ไปเรียบร้อยแล้วบูบับถูกถ่ายอีกครั้งให้ โอเลียนา มาไม่ทันนะเลนล่างมันก็บวกกันเลนบนก็บวกกันแล้วเลนล่างมันบวกกันอีกแล้วเข้าไปกด Statikk Shield แล้วแว้นหนีไปเลยสู้ไม่ได้ยิงแรงเหลือเกินวีแอตตาเบเตอรี่โดนเต็มเต็มครับแต่รู้สึกจะยิงสวนโอ้โหยิงสวนจะเจ็บนะเนี่ยหนีกันเลยทีเดียวมี red buff เผาอีกต่างหากอะ คือใครตอนนี้ก็ยิงสวนตัวป่าได้เลยฮะยิงบวกดอกละ49นะแล้วมีดาวเซเกียตะเกียงกลับบ้านไปเลนบนก็โดนตอดกลับบ้านไปเหมือนกัน เลน่าเดินกลับมาเลนกลางฮะหลังจากไปช่วยซ้อน ทำให้จาวานไม่ตายฟรีนะครับ จาวาน ทำไม item พี่เกขนาดนี้ครับจาวานกำลังจะขึ้น Blade of Ruined King ได้ครับ ส่วนตอนนี้นะฮะเซตได้ Blade of Ruined King ก็เช่นกัน ก็เหลาอ้อมไปเหลาอ้อมไปแล้วเลนนี้มีการเจอกันเล็กน้อยฮะ ทักทายนี่กับเพื่อนกันนะกูแต่หวาดเต็มป่าเลยฮะ มี vision ตรงลิงมังกรอีกครับคือเรียกว่าคุมโซนป่าเต็มๆแล้วตรงนี้ฮะ ทิศนาแหลมออกมาขนาดนี้มีหรือจะรอดนะฮะ ต้องถามคำนี้กันเลยทีเดียว แล้วก็ยังคงยืนดาร์ก กระโดด rocket jump หนีแล้วติด Death Sentence พอดียิงมาแล้วโอ้โหถึงกับแฟดหนีครับกับแฟดหนีกลาง the box โดนแล้วก็ยิงทิ้งไปเลยครับ ด้วย ulti ของเขาแต่ไม่รอดครับ มีตัวมาดักข้างหน้า Command Shockwave แล้วเลดบอลไปตาย เอากันถึงได้ป้อม Bullet Time สาดเข้าไปเรียบร้อย ยันเดียทิศนาอ่านว่าอะไรนะ Butter Shot นะครับ โดนซ้อนกันสี่ตัวไงซ้อนสี่เมื่อกี้นี่ว่ายิง Butter Shot ทิ้งไว้แล้วกระจุยไปพร้อมกันนะ Butter Shot นี่มีความเสียหายเดี่ยวนะครับจะถ้ายิงตัวใกล้มันจะบินตามไปด้วยนะแต่ก็ไม่เพียงพอครับ มีตัวมาซ้อนเอเลน่ากด Command Shockwave เป็นเลดบอลพร้อมกันนะแล้วนี้ตายโดนปาดลงไปข้างล่างเฉยต้องเรียกว่าเฉยครับ เมื่อกี้เห็นเล่นรูปพวกเพราะอะไรอะ เซตมาเดินปาดเขาเฉยเลยอะเขายืนกันอยู่สี่ตัว เทสตายเฉยอะตรงนี้รายการ warp กันโดยไม่รู้ยังไม่รู้เดินอ้อมมาอ้าวแล้วก็ปล่อย ทิ้งไปแล้ว เลนกลางก็ซัดกันเมามันนะ ที่ไหนอะมันซัดกันที่ dragon แหม ต้องมีการเอา dragon กันส่วนตรงนี้ รู้สึกจะโดนปักหวาซ้อนกันแล้วเรียบร้อยอะแซกได้ dragon ไปแล้ว Elastic Slingshot นี้รู้สึกจะมาช้าไปแหวนหนีกันเลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหหน้าไหม้ยิงโอ้โห ยิงกันหน้าไหม้เลยทีเดียวนะ เอาแล้ว คง ไม่พ้น Cataclysm และกระทืบในดงนะฮะ จับหางไว้จับกล้องไม่ทันอีกแล้วแม่ แย่จริงๆนะ ก็มีการมาเอา golem นะครับสำหรับทิศนาที่เรียกว่าโลกนี้ช่างอยู่ยากขึ้นทุกวันนะฮะ โดนไป6ตัวแล้วครับ ยับยับนะฮะ แล้วเป็นบิทแข็งที่ Static Field ได้ last shot ไป
Blue team's turret has been destroyed.
แล้วเหลาเลนบนแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วจะปล่อยให้มันกลับบ้านอะไม่ใช่แล้ว เดินแล้ว Golden Aegis slow ไว้อะ มีการต่อยเข้าไปโอ้โหติด slow แล้ว เซตเดินเข้ามาปาดรับรองช็อตนี้ไม่น่ารอดกด Death Mark โอ้โหเสือก warp หน้าด้านๆสมควรตาย ต้องบอกว่าเสือก warp เลยครับ เมื่อกี้เซตเดินมาอยู่ตรงนี้ จาวานอยู่ตรงนี้กด warp หน้าด้านๆเหมือนป้อมแม่งเป็นอมตะเลยอะ กดการ Wall Breaker หนีออกมาข้างนอกอะ แล้วเลดบอลไปอยู่กลางวงสามคนงงๆแต่โอเลียนาโดนปาดข้างหลังแล้วแฟดหนีไปยังติดอีกนะอยู่ไม่มี Death Mark อะ โหบิดแข็ง ไม่มีบิดแข็งว่ามันแซกยืนค้ำให้ส่วนเลนล่างกระจุยไปเรียบร้อยดิฟไม่อยู่อะ ไทยเอ็มพีพยายามครับ ยังอยู่อะยังคงอยู่ยังไม่รู้ยังปาดลิวิ่งชโดไม่ถึงแล้ว กระโดดเข้าไปนะครับขอโทษนะฮะ ขออภัยครับมาต่อกันนะฮะ เมื่อกี้ก็อัดจนจบคลิปเรียบร้อยฮะพากเสร็จแล้วมันค้างฮะ มาปิดเกมมันค้างแล้วดันไม่ได้กดหยุด คลิปตอนที่มันค้างฮะ ก็ยาวๆไปพากกันใหม่ฮะคลิปมันเฟลแรกแล้ว มีการเอาเวแล้วทิ้งเศษซากอารยธรรมไว้นี่ก็ซ้ำเหมือนเดจาวูกันเลยทีเดียวอะ เฮน่าก็ฟาร์มอยู่ล่างโดยมีหวาดอยู่ในบุตนะครับ เป็นบนเหมือนกันโอ้โหเรียกว่าดาก็สไตล์เข้ามาแล้วคาตาลิซึมโดดไปตีอะ ยังดูอะกดเบลบุญคิงยัดหน้าเลยเมื่อกี้ลิมิชโดไม่เจอวอลเบเกอร์ไม่โดนแล้ว ยังเก๋าอยู่อะจาวาน ว้าไปทั้งคู่เรือนเลนกลางตีป้อมแตกไปแล้วครับ กลายเป็นรู้สึกว่ารอบแรกเมื่อกี้ผมจะได้ดูช็อตที่ไล่กันนะตรงนี้นะครับก็มีการปัก Dragon Strike แล้วก็โดดโดดไปเรื่อยๆแล้วเลีย ส่วนจาวาบอกวอนนะแฟดมา Dragon Strike แล้วคาตาลิซึมขังไปเลยฮะตายคากงไง จริงๆนี่เป็น combo ที่โอ้แล้วมีการ hook มาแต่ไม่มีคนตามแล้วกด เซตโดนปาดยังไม่ตายแล้วโดน Bullet Time สวนไม่มีใครตายแล้วช็อตนี้เฉย เซตแตกตัวเป็นเซลดิวิชั่นเรียบร้อยนี่ช็อตนี้แตกตัวไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงก็อยู่ไม่ได้อยู่ไปก็ตายเปล่าอะ ก็ combo ของฝั่งแก๊งวาเกนนี่เรียกว่าเป็น combo ติ้งดึงอยู่ในกรงนะเริ่มจาก Cataclysm แล้วยังมี The Block ที่กระโดดไปกลางวงได้ฮะหลังจากพอรวมเป็นกลุ่มก็กด Death Sentence ไปกลางวงนะแล้วกดกลาง The Block ยังมีแซกนะครับ แล้วโอริน่าที่รวบแล้ว Bullet Time ของ เรียกว่า ของมิสฟอร์จูนที่สาดเข้ามาก็หน้าไหม้เลยทีเดียวอะคือ combo นะฮะ เรียกว่า combo พินิหารซึ่งรู้สึกจะติดมาหลายรอบแล้วโดยการเล่น เลดบอลแล้วก็สาดกันเป็นเต็มๆแล้วจาวานยังแหลมกระโดดเข้าไปเสียไป Command Shockwave ติดหนึ่งตัวแล้วนั่นแหละตัวนั้นตายแล้วสำหรับบิ๊กแคมีการ Buster Shot ไปแล้วไม่ได้พูดผลโดน Death Sentence มากระโดดมากระตายกลางอากาศเนี่ย แล้วเรามาตกตายตรงนี้นึกว่าหายไปเลย โดนซัดตายกลางอากาศกันเลยทีเดียว ส่วนฝั่งแกก็ยังเหลาไม่หยุดนะ สำหรับไอ้พี่ออก กำลังจะได้วอร์มอกนะแต่รู้สึกจะละลายบางแล้วล่วงไปตัวแรกครับส่วนเซตได้ปาดแซกล่วงตามไปฮะ แล้วเดียมาใส่มิฟอร์จูนแล้ว3 2 1ปึ๊ชตายคาที่ครับ อันนี้จาวานเลือดแดงแล้วยังคงเก๋าอยู่ยังยืนเฉยยืนวับหน้าด้านๆนะไม่สมควรรอดครับแล้วช็อตนี้มีการ Wall Breaker มาแล้วยังคึงจะยืนวับอยู่เหมือนแบบให้เพื่อนกลับไป เพื่อนสองคนก็รอดโดยสวัสดิภาพด้วยการเสียสละของจาวาหรือการกดผิดไม่แน่ใจแต่คงเป็นการเสียสละมากกว่านะฮะ ยืนแบบอย่างเท่แล้วมาเจอเศษซากของอารยธรรมนะ ในที่สุดก็รู้ว่ามีเศษซากอารยธรรมทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็น10 ต่อ 19แตกในเรียกว่าแตกในเลยทีเดียวตอนนี้ เงินเรียกว่าต่างกันยับยุยี่แต่ละตำแหน่งก็สังเกตกันได้นะครับต่างกันเละเทะโดยเฉพาะตำแหน่ง AD ที่ skill ไอ score kill skill คอไม่ใช่ score kill ต่างกัน10ตัวแถมยังมี assist อะไรอีกอะ เงินก็ทั้งสองทีมก็ต่างกัน 12,000 พอดีอะเป๊ะ 12,000มีการมาโซนครับแล้วจ้าเอ๋วืบ Living Shadow หนีออกไปนะ มีการกดหวาดยัดหน้ามาแล้วก็กด Oracle ซ้ำใหม่อีกรอบหมูพี่แกรวยแล้วก็ปัก vision ward แล้วเราไม่ต่อยเหรอแล้วจะปล่อย vision ward เขาไว้อย่างนี้เหรอไม่ต่อยไม่ต่อยบอกไม่ต่อยแล้ว hook มาไม่ถึงอะโอเคแกไม่โดนแล้วตอนนี้เจอ vision แล้วก็ตีนะครับ ตีครับมีการโกงเข้ามาแล้วโดนเข้าไปเซตมีการ Living Shadow พร้อมแฟดออกมาแต่แล้ววีครับเข้าไปกระโดดไปกลางวงเป็นผู้เสียสละให้เซตแทนแล้วล่วงไปโดยโอเลียนาแล้วเลดบอลติดหนึ่งคนครับโดนเฟเกี่ยวเข้าไปแล้วขอบโอ้ย ดากอนสไตล์แต่คนที่ได้ last shot เป็นแซกที่น่าจะกด Unstable Matter และคิวไป เลยว่าจาวานก็ออกเป็นเนี่ย Sword of the Divine ทำให้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น3ครั้งรวดนะครับแล้วเข้ามาตีนะครับตัวนี้เดลีเพิ่งจะว้ากลับบ้านนะ เหลืออยู่3คนแล้วยิงไปยิงไปแล้วทิศนายังอยู่ฮะ ตอนนี้มีวอร์มอกครับนี่คือคนมีวอร์มอกครับรู้สึกละลายหายไปอย่างรวดเร็วแล้วบัตเตอร์ช็อตไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแล้วโดนดากอนสไตล์เสียบแล้วตีแล้วมาคาตาลิซึมขังตายคาที่จะเป็น double kill ของมิดฟอร์จูนแล้วโดนยิงกดสตาร์ติกซิลไม่ได้ช่วยอะไรแล้วยิงสวนกันน้อยด้าน triple kill ไปแล้วและเป็นเทคที่คิววีเป็นเอสและจบเกมไปเลยครับสำหรับทีมกองแกงล็อกเก็ตนะฮะ อันนี้24คราวนี้ผมคงไม่ลืมกดหยุดก่อนที่กดดำเนินการต่อนะฮะก็พบกันในเกมที่2ครับ